เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคมิสันติอบายภูมิ ปหายมนุสังเทหังเทวกายังปริปูเลสันตีติ บุคคลเหล่าใด ถึงแล้วซึ่งพระพุทธเจ้า ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกของตน บุคคลทั้งหลายเหล่านั้นย่อมปิดเสียได้ซึ่งอบายทั้งสี่ มีนรกเป็นต้น เมื่อทำลายกายของมนุษย์แล้ว ย่อมเข้าถึงกายอันเป็นทิพย์ ก็คือสวรรค์และก็เทวโลก จะได้อธิบายในข้อความข้างต้นนี้ต่อไป เพื่อจะได้ปฏิบัติให้เข้าถึง ซึ่งสิ่งที่ตนปรารถนาว่าเป็นของเลิศ สามารถจะทำกำจัดทุกภัยของตน เพื่อบรรลุถึงสรณะอันเกษมสำราญ จริงอยู่ที่มนุษย์ที่เกิดมาในโลก ย่อมไม่มีที่พึ่งของตนอันเป็นแก่นสารได้เลย คือไม่สามารถที่จะให้ผลติดตามตนของตนไปในปรโลก จะมีอยู่คือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เท่านั้น ที่สามารถเป็นที่พึ่งของตนในชาตินี้และชาติหน้า ฉะนั้นในตอนต่อไปนี้จึงจะได้แยกหัวข้อของพระรัตนตรัย ซึ่งได้กล่าวไว้ในเบื้องต้น พระรัตนตรัยนั้นบุคคลทั้งหลายที่ปฏิญาณตนถึงอยู่สองประเภท คือ 1 เป็นส่วนบุคลาธิฐาน คนบางจำพวกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แต่ส่วนบุคคลเพียงเท่านั้น 2. เป็นส่วนธรรมาธิฐาน คนบางจำพวกถึงพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ โดยธรรมคือทำข้อปฏิบัติให้เกิดมีในตนเอง ส่วนบุคลาธิฐานนั้น บุคลาธิฐานนั้นได้แก่บุคคล อันเป็นส่วนรูปและวัตถุ 1. ส่วนพระพุทธ พระพุทธเจ้าถึงเอาบุคคลผู้หนึ่ง ซึ่งเป็นผู้มีความบริสุทธิ์สะอาดในทางใจ ถ้าขยายไปแล้วก็มีอยู่4ชนิด คือ สัพพัญญูพุทธะ ผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง ไม่มีครูสั่งสอน ปัจเจกพุทธะ ผู้ตรัสรู้แล้วไม่ทรงบัญญัติพระพุทธศาสนา สำเร็จแล้วทรงอยู่โดยลำพัง สาวกพุทธะ ได้แก่ พระสาวกสาวิกาทั้งหลาย ซึ่งปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์แล้วตรัสรู้ตาม พหุสุตตพุทธะ ผู้ได้ศึกษาไว้มากแล้ว ปฏิบัติตามก็ได้ตรัสรู้ธรรมอย่างสูง ท่านทั้งหลายเหล่านี้ล้วนแต่เป็นบุคคลคนหนึ่ง แต่ละพระองค์จึงเรียกว่า เป็นส่วนบุคลาธิษฐาน เป็นเครื่องอาศัยที่พึ่งที่ระลึกในส่วนตื้นๆ ยังไม่เป็นแก่นสารเท่าไหร่นัก แม้จะเป็นความดีได้ ก็เสมอกามาวจรกุศลเพียงเท่านั้น ถึงจะเป็นอบายได้ก็เป็นบางคราว ถ้าเสื่อมจากความเชื่อและความเลื่อมใสในบุคคลเหล่านั้น ก็จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่นได้ เพราะท่านทั้งหลายเหล่านั้นตกอยู่ในสภาพธรรมดา คืออนิจจังความไม่เที่ยง ทุกขังความลำบาก อนัตตาตัวเองก็ไม่สามารถจะกั้นความตายไว้ได้ ฉะนั้นใครถึงเพียงบุคคลเท่านั้น ก็จะมีผลอันจะพึงได้อยู่สองประการ คือดีใจกับเสียใจในคราวพลัดพราก เพราะธรรมดาบุคคลหรือวัตถุในโลกนี้ ต้องเกิดแก่เจ็บตายตามธรรมชาติ ไม่ว่านักปราชญ์หรือบัณฑิตหรือคนธรรมดาสามัญ ย่อมเป็นไปเสมอภาคกันหมด ส่วนพระธรรม ซึ่งเราขอถึงกันอยู่นั้น ก็ยังเป็นบุคลาธิษฐานอยู่ เพราะเหตุใด เพราะเหตุว่า คำสอนทั้งหมดย่อมเกิดขึ้นจากวาทะของบุคคลทั้งนั้น นักปราชญ์ได้จัดไว้ดังนี้ พุทธภาษิต พระพุทธเจ้าตรัสเองโดยพระโอษฐ์ สาวกภาษิต สาวกทั้งหลายได้แสดงไว้เพื่อเป็นคำสอน เทวตาภาษิต เทพยดาบางเหล่าเมื่อมาเฝ้าพระองค์แล้ว ก็แปลงคาถาออกมาเป็นคติธรรม ที่ควรประพฤติตามได้ อิสีภาษิต ฤาษีโยคีนักพรต ให้ภาษิตไว้เพื่อเป็นคติที่ถูก สามารถที่จะให้ประโยชน์แก่พุทธบริษัท นักปราชญ์ทั้งหลายได้รวบรวม และร้อยกรองไว้เป็นพระปริยัติธรรม คือพระสูตรบ้าง พระวินัยบ้าง พระปรมัตถ์บ้าง ที่รวมเรียกว่า พระไตรปิฎก ดังนี้ พระธรรมทั้งหลายที่กล่าวมานี้ล้วนแต่เป็นส่วนแห่งบุคลาธิษฐานทั้งสิ้น ถ้าเราถึงกันเพียงจำได้ เรียนรู้เท่าสัญญาก็ยังไม่เที่ยง ไม่สามารถจะเป็นสรณะที่พึ่งอันเกษมของตนได้แน่นอน อย่างดีก็จะได้เพียงกามาวจรกุศลเท่านั้น เพราะยังอาศัยบุคคลอื่นเป็นที่พึ่ง ส่วนพระสงฆ์นั้น แยกออกโดยประเภทมีอยู่สอง คือ สมมติสงฆ์ได้แก่ พระสงฆ์ที่บวชเข้าแล้ว ทรงเพศบรรพชิตโดยธรรมดาสามัญชน แยกออกมีอยู่สี่ประเภท คือ 1. อุปชีวิกา บวชเข้ามาแล้วในพระพุทธศาสนา ก็ถือว่าการบวชเพียงแต่เป็นอาชีพของตนที่สะดวกสบายเท่านั้น ความเป็นอยู่เนืองด้วยบุคคลผู้อื่น ก็ไม่เดือดร้อนอะไร ก็นอนใจอยู่เพียงเท่าเพศที่บวช ไม่แสวงหาความดีอันยิ่งขึ้นไปกว่านั้น 2. อุปทุสิกา บวชเข้ามาแล้วในพระพุทธศาสนา ประทุษร้ายคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยความประพฤติ เช่นสิ่งที่ควรละ ไม่ละ สิ่งที่ควรทำไม่ทำ ประทุษร้ายต่อความดีของตนเอง และของบุคคลอื่น ทำให้หายนะ เสื่อมจากคุณความดี คือคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อุปมุยหิกา บวชเข้ามาแล้วในพระพุทธศาสนา ทำตนเป็นคนหลง คนมืด คนงมงาย ไม่หาอุบายประพฤติตนให้ถูกต้องตามแนวคำสอน ไม่ถอนตนออกจากกุศลทั้งปวง มัวเมาอยู่ หลงอยู่เรื่อยไป ทำใจของตนให้หมกมุ่นหม่นหมอง 4. อุปนิสรณิกา บวชเข้ามาแล้วในพระพุทธศาสนา ตั้งใจศึกษา อบรมประพฤติปฏิบัติตาม แสวงหาที่พึ่ง หรือสรณะอันเกษม ตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาท ส่วนใดเป็นความชั่วที่พระองค์สอนให้ละ ก็พยายามละ ส่วนใดเป็นความดีที่พระองค์สอนให้ปฏิบัติ ก็ประพฤติปฏิบัติตาม จะถึงได้หรือไม่ ก็พยายามขนขวายอยู่เช่นนั้น ที่กล่าวมาเหล่านี้ คือชนิดของพระสงฆ์อันเป็นส่วนแห่งบุคลาธิฐานประเภทหนึ่ง อริยสงฆ์มีอยู่สี่จำพวก คือพระโสดา พระสกิทาคา พระอนาคา และพระอรหันต์ ทั้งสี่นี้ก็ยังเป็นบุคลาธิฐานอยู่ เพราะเป็นบุคคลหนึ่ง ซึ่งได้บรรลุโลกุตรธรรมในทางใจ ตัวอย่างเช่น สมมติกันว่า พระอัญญาโกณฑัญญะเป็นพระโสดา พระสารีบุตรเป็นพระสกิทาคา พระโมคคัลลานะเป็นพระอนาคา พระอานนท์เป็นพระอรหันต์ ทั้งสี่ท่าน ก็ยังเป็นบุคคลอยู่ โดยชื่อและรูปกาย ฉะนั้นบุคคลเหล่าใดมาขอถือว่าเป็นสรณะที่พึ่ง ก็สักแต่ว่าเป็นบุคคลคนหนึ่ง บุคคลทั้งหลายเหล่านั้น ก็ยังไม่เป็นของเที่ยงและแน่นอน ต้องมีความแก่ ความเจ็บ ความตายเป็นของธรรมดา ของธาตุขันธ์อายตนะ รวมลงก็คืออนิจจังไม่เที่ยง แปรปรวน ทุกขัง ทนอยู่ไม่ได้ อนัตตา ตัวของท่านเองก็ไม่สามารถป้องกันธรรมชาติไว้ได้ เมื่อเป็นเช่นนี้ ผู้เข้าไปถึงบุคคลเหล่านั้น ก็ย่อมไม่เที่ยงด้วย เพราะเป็นเพียงเครื่องอาศัยเท่านั้น ไม่ใช่ที่พึ่งที่เป็นแก่นสาร ถึงแม้จะเป็นไปได้ ก็ได้ชั่วขณะครู่หนึ่งคราวหนึ่ง ไม่สามารถปิดอบายได้เด็ดขาด อย่างดีก็เพียงกามาวจรกุศล ให้ผลเพียงโลกีธรรมดา โลกีนั้น ย่อมเปลี่ยนแปลงทุกขณะเวลา อธิบายมาในสารณะทั้งสาม ซึ่งเป็นส่วนบุคลาธิษฐาน ถือเอาบุคคลเป็นที่ตั้งเพียงเท่านี้